สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ สำหรับกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ในบทที่ สอง คลิปซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ในเนื้อหานะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ในเนื้อหาการปกป้องสิทธิ์ในผลงานตนเองและเคารพสิทธิ์ผู้อื่นด้วยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของการปกป้องสิทธิ์ในผลงานของตนเองนะคะ แล้วก็เคารพสิทธิ์ของผู้อื่นนะคะ สถานการณ์การเรียนรู้ที่สามนะคะ ในสัปดาห์ที่สาม สัปดาห์สุดท้ายนะคะ น้ำหวานนะคะได้มอบอ่าได้รับมอบหมายให้ทำใบงานนะคะ ในเรื่องผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของภาคต่างๆนะคะ จึงได้ไปค้นหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆนะคะ และได้ข้อมูลจากแหล่งต่อไปนี้นะคะ หนึ่งนะคะ วิดีโอเกี่ยวกับการทอผ้าของภาคเหนือนะคะ ในเรื่องของการทำข้าวเกรียบกุ้งของภาคใต้ และการทำเครื่องจักสานของภาคอีสานนะคะ สองนะคะ การถ่ายภาพผลิตภัณฑ์ที่ศูนย์หัตถกรรมภาคตะวันออกนะคะ ของช่างภาพมืออาชีพคนหนึ่งบนสื่อสังคมนะคะ สาม สัมภาษณ์คุณป้าที่เปิดร้านขายแห้วกระป๋องและผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปนะคะ เกษตรกรแปรรูปว่าได้สินค้ามาจากจังหวัดใดบ้างนะคะ ซึ่ง สาม ข้อมูลนี้นะคะ ได้มาจากแหล่งต่างๆนะคะ และได้ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ตามที่คุณครูได้อธิบายไปนะคะ จากนั้นทำอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นนะคะ โดยให้นักเรียนทำกิจกรรมในใบงานนี้นะคะ แล้วก็ตอบคำถามค่ะ แล้วก็ตอบคำถามตามที่นักเรียนนะคะ ตามความคิดของนักเรียนว่าทำอย่างไร น้ำหวานจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นในการทำรายงานนี้นะคะ โดยให้อธิบายนะคะ ให้ชัดเจนทั้งสามข้อนะคะ โดยให้ตอบเรียงเป็นข้อนะคะ นักเรียนจะตอบว่าอ่ะอาจจะเป็นการอ้างอิงถึงแหล่งที่มาของข้อมูลก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นค่ะ สำหรับในเนื้อหาวันนี้นะคะ คุณครูก็ขออธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ส่งในชั่วโมงด้วยนะคะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ ในบทที่สองนะคะ ก็คือการแสดงสิทธิ์นะคะ ในการปกป้องผลงานของตนเอง นักเรียนทำได้โดยใส่ชื่อแสดงความเป็นเจ้าของให้ชัดเจนนะคะ ตามตัวอย่างนี้ได้เลยค่ะ สรุปนะคะ เพิ่มเติมค่ะ อ่ะ หากนักเรียนต้องการนำคลิปวิดีโอของผู้อื่นไปใช้นะคะ ก็ควรบอกที่มาของข้อมูลในคลิปวิดีโอนั้นๆ เพื่อให้เกียรติแก่เจ้าของผลงานนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การละเมิดลิขสิทธิ์ก็คือ การนำผลงานของผู้อื่นมาใช้เผยแพร่ดัดแปลงทำซ้ำ โดยผู้เป็นเจ้าของผลงานไม่ได้อนุญาตนะคะ หรือไม่ได้รับทราบนะคะ อ่ะ ซึ่งการนำผลงานมาใช้เนี่ยอาจจะมีเงื่อนไขบางประการนะคะ ซึ่งเรียกว่าสัญญาอนุญาตนะคะ ซึ่งกำหนดโดยเจ้าของผลงานหรือกำหนดตามกฎหมายนะคะ เมื่อไม่ทำตามก็อาจจะเกิดเงื่อนไข อาจจะเกิดการละเมิดลิขสิทธิ์ได้นั่นเองค่ะ สำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ ทบทวนใบงานในบทที่สองนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วค่อยทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ สำหรับกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ก็ได้จบลงแล้ว สวัสดีค่ะ